สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระนาคปรกใบมะขาม หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ออกเมื่อปี พ.ศ. 2537 ในคลิปนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองกะไหล่ทองค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท องค์พระจะมีความสูงน้อยกว่าเหรียญ10 บาท 2 เท่านะคะ เนื่องจากว่าเป็นพระองค์จิ๋วๆ เป็นพระนาคปกใบมะขามนะคะ สภาพโดยรวมถือว่าสวยสมบูรณ์ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ท่านใดต้องการให้อิ่มหาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ